ชาวราศีกรกฎนะคะ คนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้ว ไพ่ใบแรกคุณได้ Nine of Cups Ace of Swords Four of Wands แล้วก็ไพ่จบเป็นไพ่ Death นะคะ อันนี้นะคะจาก4ใบนี้แม่หมอขอทายนะคะว่าในกรณีของคนที่อยู่กันดีๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าแม่หมอต้องขออนุญาตนะคะแม่หมอทายให้ชาวราศีกรกฎคนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วเนี่ยจำนวนเยอะเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยเคสก็จะแตกต่างกันไปเพราะอันนี้เป็นดวงภาพรวมไม่ได้เจาะเฉพาะของใครนะคะอันนี้ถ้าเป็นกรณีที่คุณอยู่กันดีๆนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรไพ่ Four of Wands เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะในเรื่องของความรักคุณจะเห็นนะคะว่าจะมีประตูเป็นซุ้มประตูนะคะเป็น celebration สำหรับคู่แต่งงานเป็นไพ่แต่งงานนะคะแสดงว่าคุณก็อยู่กันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรให้คุณระวังเรื่องน้ำหนักตัวและคำพูดของคุณแค่นั้นนะคะรวมถึงสุขภาพด้วยแม่หมอขอเตือนเรื่องสุขภาพของชาวราศีกรกฎนิดนึงคุณอาจจะยุ่งหรืออะไรก็ตามเพราะว่าไพ่ใบจบเนี่ยมันเป็นไพ่เดทนะคะสุขภาพสำคัญนะคะถึงกับเรื่องครอบครัวเองเนี่ยขึ้นเรื่องสุขภาพขึ้นเดทแบบนี้แม่หมอขอเตือนเรื่องสุขภาพนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วที่มีปัญหากันนะคะแม่หมอคิดว่ามันจะจบลงนะคะจบเนี่ยมี2อย่างนะคะไพ่ใบแรกคุณได้ Nine of Wands เอ้ยขอโทษค่ะ Nine of Cups นะคะเป็นไพ่รักซ้อนนะคะชาวราศีกรกฎ อันนี้ไม่อยากให้คิดมากแม่หมอทายตามไพ่นะคะบางคนเนี่ยในกรณีที่ค้นพบว่าเขาแฟนของเราหรือตัวคุณเองก็ได้ vice versa เราจะไปว่าแฟนอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ต้องดูตัวเราเองด้วยว่าเราคบซ้อนหรือเปล่านะคะถ้าคุณเป็นฝ่ายที่คบซ้อนนะคะเขาก็อาจจะมาเจอค้นพบเจอนะคะว่าคุณมีคนอื่นนะคะในความสัมพันธ์และมีการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตความรักของชาวราศีกรกฎคนที่ค้นพบในสิ่งที่แม่หมอพูดนะคะ Ace of Swords นะคะการตัดสินใจก็คือเด็ดขาดเลยแหละเพราะเป็น Ace Ace เนี่ยมีมงกุฎข้างบนเป็นการตัดสินใจแล้วว่าจะเลิก เลิกเนี่ยหมายความว่าอาจจะแยกกันอยู่หรืออยากขาดกันอันนี้ขึ้นอยู่กับกรณีเพราะว่าไพ่จบคุณได้เดทนะคะมีการตกลงกันอะว่าคือมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดสินใจละเช่นคุณไม่เอาแล้วหรือคุณจะสมมติถ้าคุณมีลูกคุณก็จะอยู่กันไปไม่หย่าคือมันมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของคุณหากคุณค้นพบว่าเขามีคนอื่นหรือตัวคุณเองมีคนอื่นนะคะเดทเข้ามาเนี่ยจะเป็นการ transformation เดทไม่ได้แบบว่าตายนะคะเป็นการ transform การอยู่สมมุติเป็นไปได้หลายกรณีอาจจะจบเรื่องความรู้สึกก็ได้เช่นสมมุติคุณสามารถบางคนมันแล้วแต่คนไงบางคนคุณก็สามารถเคลียร์กันได้เอาคุณไปเลิกกับฝ่ายนู้นมานะสมมุติเลิกกันแล้วเนี่ยเราก็กลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมก็เป็นไปได้หรืออีกในกรณีนึงคุณตัดสินใจเด็ดขาดคือเลิกคือเลิกคือจบเดทคือจบกันเลยนะคะเดือนนี้มันจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์เดือนวาเลนไทน์ยังไงก็ตามขอให้ใจเย็นๆนะคะชาวราศีกรกฎคนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วคนที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรแม่หมอคิดว่าอาจจะได้ไปทานข้าวร่วมฉลองกันในระหว่างครอบครัวหรือญาติของแฟนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอันนี้จบไปแต่ถ้าคนมีกรณี ที่แม่หมอบอกแม่หมอคิดว่าจะเคลียร์กันจบภายในกุมภาพันธ์จบนี่หมายถึงอาจจะจบกันไปเลยหรือว่าจบกับคนอีกฝ่ายหนึ่งแล้วกลับมาดีกันอีกก็เป็นไปได้นะคะขอให้โชคดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะคนที่ยังเป็นโสดอยู่หรือคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันไพ่ใบแรกคุณได้ Three of Wands ได้ไพ่ The Moon The World แล้วก็ไพ่ The Hangman นะคะสี่ใบนี้นะคะถ้าคนที่มีคนคุยก่อนหน้านี้แล้วนะคะแม่หมอมองเห็นนะคะความเครียดเข้ามาในเกณฑ์ดวงชะตานะคะไพ่ The Moon เนี่ยเป็นไพ่ Deception ในความรู้สึกของแม่หมอนะในตำราไม่ได้บอกว่า Deception แต่แม่หมอเท่าที่ประสบการณ์ดูเนี่ยเป็นไพ่ Deception แปลว่าความหลอกลวงการเล่นละครนะคะประมาณว่าที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะพบเจอคนที่เขาไม่ซินเซียกับคุณนะคะชาวราศีกรกฎถ้าคุณคนที่คุณกำลังคุยอยู่นี้นะคะถ้าเขาไม่มีอาการวิตกจริตคือเป็นคนเครียดก็ตัวคุณเองคุณอาจจะคบแล้วคุณเครียดนะคะหรือเขาอาจจะเล่นละครตบตาคุณคือจริงๆเขาคุยหลายคนเขาบอกคุณว่าเขาคุยกับคุณคนเดียวก็เป็นไปได้เพราะว่าไพ่เนี่ยไพ่ใบกลางเนี่ยใบเจ้าชะตาเนี่ยมันเป็นไพ่ Three of Wands หรือตัวคุณเองคุณคุย3คนอันนี้ต้องถามตัวเองดูนะคะแต่แม่หมอมองเห็นนะคะยังไงก็ตามอ่ะยังไม่ใช่คนยังไม่ได้พบเจอที่ผ่านมานี้นะคะคุณอาจจะยังไม่พบเจอใครที่จริงใจกับคุณที่จะรักคุณด้วยใจแต่อาจจะรักคุณด้วยผลประโยชน์หรือเข้ามาหลอกลวงทรัพย์สินเข้ามาหลอกลวงตัวคุณหรืออะไรก็ตามที่คนพบว่าไม่มีความจริงใจให้กับคุณไม่ได้คบคุณด้วยความจริงใจนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ได้พบเจอคนที่ดีว่าง่ายนะคะจากนี้ไปนะคะแม่หมอขอให้คุณคิดดีทำดีนะคะหากคุณไปทำบุญแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแห่งความรักแม่หมอคิดว่าคุณจะมีเกณฑ์เริ่มต้นความรักใหม่ที่ดีนะคะเป็นไพ่ The World ต้อนรับวันวาเลนไทน์เพียงแต่คุณต้องใจเย็นๆนิดนึงว่าคนที่เข้ามานะคะเดี๋ยวแม่หมอแก้เคล็ดให้ตอนจบนะคะคือไพ่ The World เนี่ยเป็นไพ่ลักษณะที่อยู่กินกันเหมือนใช้ชีวิตร่วมกันโดยไม่ต้องไปป่าวประกาศให้ใครรู้ไม่ต้องจัดงานไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าแปลในลักษณะคนโสดแม่หมอก็ไม่ได้เชียร์ให้คุณไปอยู่ด้วยกันเลยนะคะเพียงแต่ว่าเรื่องที่คุณคบกันแม่หมออยากจะให้คุณเก็บไว้ก่อนในช่วงกุมภาพันธ์ไม่ใช่ว่าแม่หมอบอกไม่ให้บอกครอบครัวตลอดชีวิตหรือไม่ให้บอกเพื่อนสนิทคุณตลอดชีวิตแต่เฉพาะ ครึ่งปักแรกกุมภาพันธ์หากคุณไปพบเจอใครแล้วคุณถูกใจอุบๆเงียบๆไว้ก่อนนะคะลองคบกันไปก่อนเพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าถ้าคุณไปป่าวประกาศคุณอาจเจอ Hangman Hangman คือความผิดหวังถูกห้อยตัวเหมือน pending on hold อะไรที่คุณคิดไว้ว่ามันจะสำเร็จสมมติคุณถูกใจคนนี้มากๆนะคะอยากจะบอกถามเพื่อนสนิทว่าเป็นรู้สึกไงแม่หมออยากจะให้คุณแก้เคล็ดตรงที่ว่าคุณเงียบไว้ก่อนได้ไหมหุบทุกอย่างเงียบเก็บเอาไว้กับตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปบอกใคร ไม่ต้องไปลงโซเชียลว่าฉันมีความรู้สึกตกหลุมรักอะไรใครสักคน คุณเงียบเก็บความรู้สึกของคุณไว้ในใจของคุณคนเดียวก่อน ให้ผ่านพ้นช่วงครึ่งปักแรกของกุมภาพันธ์ เดี๋ยวแม่หมอมาดูให้ช่วงครึ่งปักหลังว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ตอนนี้แม่หมออยากให้คุณแก้แค่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าคุณป่าวประกาศหรือคุณพูดให้ใครสักคนหนึ่งรู้ไปเนี่ย คุณจะประสบพบเจอกับ Hangman Hangman คุณก็จะเห็นนะคะว่าเป็นลักษณะคนห้อยหัว คือหมายความว่าทำอะไรไม่ได้ หรือมีเกณฑ์ที่เรียกว่าจะผิดหวังเสียใจเหมือนคนห้อยหัวแบบนี้แม่หมอก็อยากให้คุณสมหวังเนาะไม่มีใครอยากจะเชียร์ให้คุณเศร้าโศกเสียใจ เพราะฉะนั้นลองทำดูก่อน มันอาจจะไม่ได้ success ในทุกกรณีของชาวราศีกรกฎแต่แม่หมอก็เห็นว่าไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีมากๆ คือรักกันด้วยความเข้าใจ เพราะฉะนั้นคุณคุยไปก่อน ถ้าคนนี้ไม่ใช่เดี๋ยวไพ่ครึ่งปักหลัง อาจจะขึ้นมาเองว่าคนที่คนคบอยู่เนี่ยเขาอาจจะหลอกลวงคุณก็ได้แม่หมอยังไม่รู้แต่ว่าตอนนี้คุณอาจจะมีโอกาสพบเจอคนใหม่ เราก็เชียร์เต็มที่ว่าอยากให้เงียบไว้ก่อนลองดูๆไปก่อนจะได้ไม่ต้องเหมือนแบบว่า คบแบบจะคบไปป่าวประกาศเสร็จแล้วก็เลิกคบกันไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยดีนะคะยังไงเงียบๆไปก่อนลองดูซิว่าครึ่งปักหลังของกุมภาพันธ์ดวงจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่าขอให้โชคดีค่ะ